ฉันน่ะ ฆ่าทุกคนในครอบครัวแก ให้พวกมันถูกไฟคลอกจนตาย <laughs> จะบอกให้นะคนแบบแกน่ะ มันอ่อนแอเกินกว่าจะสู้กับคนอย่างฉัน และฉันต้องมั่นใจว่าฉันกำจัดแกได้ ฉันเลยจัดการฆ่าพวกแกทั้งคู่ซะ แล้วแกก็ควรจะขอบคุณฉันซะด้วยซ้ำเพราะฉันควรจะฆ่าแค่แกและปล่อยให้ชรยามันอยู่คนเดียว โดยที่ไม่มีแกอยู่ด้วย แต่ฉันไม่ทำแบบนั้นหรอกฉันฆ่าพวกแกสองคนไปพร้อมกันเลย แต่คนแบบแก <laughs> ให้ตายคู่รักแบบแกอุตส่าห์กลับมาให้ฉันฆ่าอีกครั้งหนึ่ง แค่คนโง่ที่ศรัทธาในความรักรู้ไหมว่าแกโง่ขนาดไหนฮะชีวิตคนอื่นแกยังช่วยไม่ได้ แม้แต่ตอนนี้แกเองก็ช่วยใครไม่ได้ และครั้งนี้ฉันจะไม่ทำเหมือนเดิมแล้ว ฉันจะฆ่าแกและปล่อยให้ชรยาทุกข์ทรมานและหลังจากแกตายฉันจะฆ่าครอบครัวแกกับมันต่อด้วย ส่วนแกคงได้แต่มองอยู่บนฟ้านั่นแหละเมเฮก
สูตรรักล้นใจ ทุกวันเวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง